สวัสดี วันนี้พามาดูมะเขือนะ มะเขืออีกพันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมะเขือนะ มันปลูกไว้เยอะนะ แต่มันตายหมดนี่เนี่ยมันรอดอยู่ต้นเดียวนะคะ เห็นไหมนี่นะคะ นี่ค่ะมะเขือ มะเขือมีหลายพันธุ์ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือดอกมันเนาะ เนี่ยมันรอดมาเนี่ยเหลือต้นเดียวจริงๆเลย แม่ปลูกแม่ปลูกอ่า ยาวไปนู่นนู่นแม่ปลูกยาวไปนู่นเลยนะ เดี๋ยวนี้มันเหลือต้นเดียวหนูแม่ปลูกยาวไปนู่นเลย เป็นแถวไปเลยนะ ตอนนี้มันเหลือต้นเดียวดูนะ <laughs> เนี่ยนะคะ เหลือต้นเดียวนะ นี่ค่ะ อ่า ทางภาคใต้มันมีมะเขือเยอะนะ มะเขือลูกเล็กๆอย่างเงี้ยเขาเรียก ที่ลูกเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่ามะเขือตอแหลหมดนะคะ แต่มันจะมีหลายพันธุ์นะคะ อันนี้คือพันธุ์ อ่า อันนี้คืออ่าพันธุ์ ลักบี้ลายนะคะ นี่เขาเรียกกันนะ พันธุ์ลักบี้ลาย นี่ก็คือดอกมันนะ เหลือต้นเดียวจ้า ตอนนี้นะ นี่เป็นหลายลูกเหมือนกันนะ พอได้กินนะคะ ได้ทำอ่าไปจิ้มน้ำพริกเนาะ กินสดๆกรอบมากเลยนะ อันนี้มันพันลายนะคะ เนี่ย เนี่ยลูกมันจะลายมาก ลูกมันจะลายเป็นลักบี้นะ นี่เขาเรียกมะเขือตอแหลค่ะ นะคะ แล้วใบมันก็จะแตกต่างกับ ใบอื่นด้วยนะ มะเขือพันธุ์เนี้ย ใบนี้มันจะเล็กๆเรียวๆนะคะ ไม่กลมนะคะ อันนี้ใบมันเรียวนะคะ ไม่กลมนะคะ ใบเรียว นะ เดี๋ยวต้นเดียว นี่เป็นดอกละ ก็เป็นหลายรุ่นแล้วนะ อันนี้ก็เป็นหลายรุ่นละ เห็นไหม เนี่ย บางอันก็เห็นไหมหลุดไปละ เพราะเรา กินไม่ทันนะคะ นู่น ฝั่งนู้น ค่ะ มะเขือตอแหลนะคะ มีหลายพันธุ์ อันนี้พันธุ์ลักบี้ลายเขียวนะคะ แล้วก็จะมี พันธุ์กลมๆเล็กๆนะ อ่า เท่า อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ พันธุ์ กลมๆเล็กๆ กลมๆเล็กๆ สีเขียวอ่อนนะ สีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีสีม่วงนะคะ พันธุ์กลมๆเล็กๆ มีสีม่วงด้วย นะคะ โอเคนะ นี่ค่ะ ถ้ามะเขือลูกเล็กๆเนี่ย เขาจะเรียกว่าทางภาคใต้ก็เรียกเป็นมะเขือตอแหลหมดนะคะ เพราะว่าลูกมันเล็กไง <laughs> มันไม่เหมือนมะเขือเปราะทั่วไปนะคะ อันนี้อ่าคือมะเขือตอแหลนะ มี มีสี่ สี่พันเนี่ย มันจะมีอีกพันหนึ่งก็คือ อ่าลูกเหมือนกันเลยลูกลักบี้นะคะอย่างนี้แล้วก็เป็นสีขาวนะคะ สีขาวนวลๆนะคะแล้วก็พันกลมก็มี เอ่อพันกลมก็มีสี สีม่วงกับสีเขียวอ่อนนะคะพันกลมๆลูกเท่า นิ้วโป้งเนาะ เอ่อลูกเท่านิ้วโป้งอ่ะเล็กๆอ่า ไม่ถึงนิ้วโป้งนะลูกก็ เท่า อะไรอ่ะ เดี๋ยวจะกะให้ดูนะ ที่แม่ผมเคยถ่ายไปอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ พันนั้นอ่ะลูกมันจะกลมๆเล็กๆเอ่อ เล็กกว่านิ้วโป้งอีกนะประมาณ ครึ่งหนึ่งอ่ะนั่นแหละแล้วก็จะมีสี แบบกลมก็จะมีสีขาว แล้วก็สีม่วงนะคะ แบบลายอ่าแบบลักบี้ก็มีสี ลายลายเขียวแบบนี้แล้วก็สีขาวเหมือนกันนะคะ โอเคนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนนะคะเหลือต้นเดียวค่ะเพื่อนๆปลูกตั้งเยอะแยะปลูกตั้งยี่สิบสามสิบต้นนะ